เรื่องย่อละครสายเปลตอนที่ ยี่สิบห้า จากความเดิมตอนที่แล้ว ภาวินตามสืบเรื่องนาฬิกาและกระเป๋าเงินของกำนันมงคลจากเพชร และยังให้สกลไปสืบหาข้อมูลตามร้านรับซื้อของเก่าและโรงรับจำนำ ทางด้านเอมก็ต่อว่าเรื่องภาวินไปเป็นทนายฟ้องร้องแม่ตัวเอง และเอมก็ได้ไปถามจากยายอิ่มว่าความจริงตัวเองเป็นลูกแท้ๆของพระพรึงหรือเปล่า ขณะที่อาการของเอิบบุญก็ดีขึ้น ทำให้นุสบาคิดจะกำจัดเอิบบุญ แต่ถูกแคล้วขัดขวางและขู่เอาเงินจากนุสบา ทางด้านภาวินบอกเรื่องข้อมูลของกำนันมงคลที่ตนสืบได้มากับสกลเพื่อช่วยพลับพลึง ทางด้านเอิบบุญได้ยินเรื่องที่นุสบาคุยกับแคล้วและคิดว่านุสบาเป็นคนฆ่ากำนันมงคล ต่อมานุสบารู้ว่าเอิบบุญรู้เรื่องที่ตนคุยกับแคล้วและได้ขู่จะฆ่าภาวิน ทางด้านกฤษนัดคุยกับกิ่งเรื่องที่นุสบานัดวันมั่นทั้งคู่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกฤษบอกกิ่งให้มั่นไปก่อนแล้วจะมาหาทางเลื่อนวันแต่งออกไป ต่อมาเอมมาเยี่ยมพลับพลึงที่เรือนจำและได้บอกความจริงเรื่องที่เอมไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่เป็นลูกของประภาทำให้ต่อมาเอมกับประภาได้ปรับความเข้าใจกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมละครสายเปลทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด HD ค่ะ